ดีมากโลชั่น
ไอ้พัด
อืม
เอาลิงก์ไปดูดิ พี่กำลัง stream อยู่อ่ะมันบอกว่ามันกำลังขึ้น stream แล้วไปส่งไปที่ส่งไปในห้องอ่ะ
อะไรวะ เป็นไรอีกอะ
ได้ ดีมากจอใจ
แต่ละองค์เลยเนาะ สกปรกอะดิ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นป่ะ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นเป็นยังไงอ่ะแล้วส่งมาถ่ายรูปมาให้พี่ดูดิ
เอา
ไอ้พัด
อืม
เอาลิงก์ไปดูดิ
อืม
ลองส่งมาให้พี่ดูดิ
ส่งไปแล้ว
กลายเป็นสังคังหมดแล้วนะ
เอาแล้ว พี่กำลังเข้าเกมแป๊บนึงพี่ลองก่อน มันกระตุกไหม พัดมันตกไหมพัด
เกิดจากอะไรอะสังคังอะ
ไม่ค่อยตกนะ แต่มันดีเดย์ผมก็ไม่รู้
มัน delay ป่ะ
ผมแยกกับพี่มันดีเดย์ประมาณ15
เกิดจากอะไร
วิมันปรับให้ดีเดย์แล้ว
อ๋อ พี่จะลองดูตอนเข้าเกมว่ามัน ping ขึ้นเท่าไหร่วะถ้าเน็ตมันเร็วๆอ่ะ
ดูดิเข้าดูดิ
พี่กำลังเข้าเกมแป๊บ พี่เพิ่งไปศึกษามาเหี้ยบอสมานั่งสอนพี่โอ้โหเหี้ยขี้แตกเลยกูไอ้สัตว์ชั่วโมงกว่าไอ้เหี้ย พัดประภาพ700ได้ป่ะพัด
อืม
ประภาพ700ได้ป่ะพัดอ่ะ
700ปรับได้
เดี๋ยวลองพี่ลองเข้าเกมแป๊บนะ ตอนนี้พัด
นี่เกมนานเนี่ย
พี่เข้าเกมแล้วอ่ะมันเห็นเข้าเกมป่ะ หรือมันยังไม่ขึ้น
เห็นแค่ตรงกดเพลย์เกมโหลดอยู่
เดี๋ยวพี่เข้าลองไปเล่นนึง
ตอนที่พี่พูดว่าปิงขึ้นนี่เข้าเกมยัง
เข้าแล้วอ่ะ มันขึ้น
ลองพับหน้าจอดิ
จอเนาะครับจอ
พี่ไม่ได้ปรับ
เอาทำไมมัน
Windows Mode ใช่ไหม
พี่ปรับ Windows Mode อยู่ไหมอะ มันค้าง
ตอนที่พี่เล่นอยู่เนี่ยนะ
เออ
ไม่เห็นหน้าจอเกมเลยเห็นแต่ต้องกด play เกมแล้วก็ refresh กัน
แล้วของพี่ถ้าขึ้นจะเห็นแต่กดสตาร์ทเกมว่ะ
ก็ตรงที่มันกด play อะ
ใช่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 
เออนั่นแหละ
ขายาว ขายาวนี่กางเกงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันต้องไปร้านเออมันต้องไปร้านเกมอะพาร์ทว่าคอมที่ร้านคอมที่บ้านพี่มันเล่นไม่ได้มันช้าเกินอะ
ไม่พี่ลองปรับ Windows